สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยวตลาดร้อยปีนะคะ หรือว่าตลาดบ้านเพนะ เดี๋ยวเราเริ่มดูไปเลยว่าเขามีอะไรขายบ้างที่ตลาดเนาะใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะคะ นี่ร้านแรกเลยนะคะ ตรงหัวมุมปากทางเข้า นี่มีของฝาก มีของขาย นี่ขนมโบราณนะคะ ขนมจาก ที่ย่างร้อนๆก็มี อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะเนี่ย
นะคะอันนั้นปลาลิกิวจ้า
ปลา
ปลาลิกิว
ปลาลิกิวก็มีเป็นเนื้อปลา
เป็นเนื้อปลา
อันนี้ปลาหมึก ราคาไม่แพงนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะได้นะคะ อยู่ใกล้ๆหัวมุม อันนี้เขาเรียกปลาอะไรคะ
อันนี้ปลาหวานย่างจ้า
ปลาหวานย่างนะคะ
ค่ะ ปลาหวานย่างจะโรยงา
อืม
จะโรยงาค่ะแล้วก็จะมีอย่างหนึ่งไม่โรยงาก็มี โรยงาดำก็มีแต่มีจะเป็นเฉพาะบางร้าน
อืม อ๋อ มีเป็นบางร้านนะคะ
ไม่ทุกร้าน จ้ะ เพราะว่าจะแล้วก็จะเป็นถุงใหญ่จะเป็นอย่างนี้เลยถุงละ5 โล
อืม มีหลายอย่างนะคะปลาหวาน ใครผ่านมาตลาดแวะอุดหนุนแม่ค้าได้นะคะ อยู่ตรงปากทางเข้าเลย
ค่ะ
ไปเดี๋ยวดูร้านต่อไป นี่ก็เป็นร้านของฝากนะคะ มาแถบนี้จะเป็นของฝากแล้วก็เป็นของแห้งนะคะ พวกปลา สาหร่ายแผ่นมีหลายอย่างนะคะ ร้านนี้มีของเยอะเลยนะคะ นี่มีของหลายอย่างเลย มีหลายอย่างเลยนะคะ
อ๋อไม่ว่าจะไปอยู่แต่ว่าจะฝาก
มีร้านผลไม้ด้วยนะคะ ส่วนมากทางนี้จะเป็นร้านมีของฝากนะคะ มีหลายอย่าง มีหลายร้านเลย เดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆเนาะว่าข้างในจะมีอะไรอีก ส่วนมากจะเป็นของฝากของแห้งนะคะ มีหลายร้านเลย ตอยไข่ใส่ถุงครึ่งโลก็มีนะคะ
ไข่จ้า
มีหลายอย่างเลย
แบบนี้เลยเหรอ
อันนี้โมเดลหอยก็มีนะคะ ของฝาก ร้านนี้มีปลาอินทรีด้วยนะคะ ตัวใหญ่ๆ นี่นะคะ นี่มีทุเรียนด้วย ทุเรียนทอด ทุเรียนทอด ทุเรียนอบเกลือก็มีนะคะ แม่ค้านั่งยิ้มสวยอยู่ข้างหลังนู่น <laughs> ใครผ่านมาแวะได้นะคะ หมึกกระตอยหมึกไข่นะคะ ที่นี่จะเป็นแหล่งหมึกกระตอยเลยเยอะแยะเลย มีเยอะมากเลยนะคะ หลายอย่าง นะคะ อาหารแห้งเผื่อทอดเป็นกับข้าวได้ ของฝากก็มีนะคะ มีทุเรียนอบกรอบ
แวะดูแวะชิมก่อนนะครับ ชิมได้นะพี่
อันนี้ร้านแม่สมใจนะคะ
ชิมก่อนนะคะ
นี่ร้านนี้มีทุเรียนอบให้ชมให้ชิมด้วยนะคะ
ชิมก่อนพี่ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ
นี่นะคะ มีให้ชิมด้วย
ชิมได้ทุกอย่างครับ
ร้านนี้มีหลายอย่างเลยนะคะ
ร้านแม่สมใจครับ มีหลายอย่าง
มีทุเรียนอบ
ทุเรียนกวน มีนะจ๊ะ ร้านเดียวกันหมดเลยร้านใหญ่
ร้านเดียวกันนะคะ ของเต็มเลย ร้านแม่สมใจนะคะ อยู่หัวมุมเลยนะ ใกล้ๆทางเข้าตลาด
มีแห้งหมึกแห้งก็มีนะ
<laughs> ส่วนมากที่ตลาดนี้ก็จะเป็นของฝากเป็นอาหารแห้งนะคะ ใครผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ อันนี้กำลังจะกลับแล้วนะคะ กำลังจะออกจากตลาดแล้ว เจอยายเข็นอันนี้มาพอดีเลย นี่นะคะ ยายเข็นรถมาพอดีเลย ไม้ละ10 บาทนะคะ ไม่แพง ใครผ่านมาทางนี้แวะอุดหนุนยายได้นะคะ